ตอนนี้เราลงมาถึงซำที่3นะคะซำกกไผ่ค่ะ เดี๋ยวซูมให้นะ ซำกกไผ่ค่ะ ซำกกไผ่ ซำที่3แล้วนะเราเดินผ่านมา เหลืออีก4ซำค่ะ ไปเดินต่อ ซำต่อไปซำข้างหน้าซำอะไรนะคะ
เมื่อกี้น่ะเหยียบเปล่า
ไม่ได้เหยียบไปอยู่ข้างหลังเดี๋ยวมองไม่เห็นเด็ก
วิดีโอนะ
นี่เราจะลงท่านี้
น่าเกลียด อ๋อพิสูจน์ว่า มันเป็นจริงค่ะ
มันเป็นเป็ด
ที่เขาเล่าลือกัน
เป็นเป็ด เป็นเป็ด กับ
บอกว่าเดินขาทางไง
เป็นคำนั่งลือจริงๆ เอา ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายอยู่ลูกแต่แม่เดินไม่ค่อยทัน เพราะว่าแม่ต้องดูนี่ด้วยไง นี่แบกแก๊สขึ้นไปให้ร้านค้าหรือว่าคนเที่ยวคะเนี่ย
ร้านค้าครับ
อ๋อเหรอได้เที่ยวเท่าไหร่คะเนี่ย
600ครับ
600มีหักค่าเดินทางเลยป่ะคะเนี่ย
ไม่เลยครับ
รับเน้นๆเลย โอ้โหค่ะโชคดีนะคะเดินทางดีๆนะคะ
พี่นิด
รู้สึกขา พี่น้ำ
ฮะอุ้ย
นี่ระวัง ตัวเองเลยระวังไว้ก่อนอะไรบอกจ้าบอก น้องบอกไม่ได้เลย
สปิริตแรงกล้า
แล้วไม่อยากมาบอก
โหนิด เราเดินแล้วเรา เดินแล้วเรายังเจ็บยังปวดขนาดนี้
เนาะแล้วเขาน้ำหนักตัวเยอะ
เขาเก่งเนาะ
คงจะเจ็บเหมือนกันเลย
แต่ปากว่าจะไปถึงอะแต่เขาก็เก่งอะ
ไม่น้ำหนักตัวเขาเยอะแล้วข้อขามันเล็กอะเนาะ
ใช่มันจะไปลำบากตอนขึ้นสุดท้ายอะ
ก็เหมือนเราอะ
เมื่อกี้เพลงก็ใจสู้เหมือนกันนะ
ครั้งหนึ่งอยากมา
ไม่บางคนอย่างนี้เขาก็ไม่เอาแล้วไงเขากลัว
ไม่เอาทั้ง
ครั้งหนึ่งในชีวิต
กลัวเปล่าพวกเรากลัวเปล่า
พอรูปร่างเขาเป็นอย่างนี้เขาก็ไม่เอา
ไม่กลัว
ไม่กลัวมาอีกไหม
แต่เหนื่อยไม่มา
กลัวไม้ด้วยนะฟาด
ไม่มา
ไม่มาแล้ว สู้เว้ยสู้เว้ย
อย่างน้อยๆเราก็ไปผาลมสัก
ใช่ เราไปผาดารามาแล้ว ผาดารา
แล้วล่ะ